สวัสดีค่ะ บทความทรงพลัง มาฝึกจิตใจให้เข้มแข็งไปด้วยกันค่ะ ความขลังดีที่สุดคือกรรมที่เราทำ เลือกคบกัลยาณมิตรเป็นทางเดินที่ดี เป็นเบื้องต้นของอริยมรรค คนที่ไม่อิจฉาคน ไม่ริษยาคน เห็นใครดีกว่ามีแต่สรรเสริญ ดีใจ ชอบใจ คนแบบนี้ยิ่งเจริญ ไม่มีศัตรูที่ไหนจะน่ากลัวและโหดร้ายที่สามารถทำลายเราได้มากเท่ากับกิเลสที่อยู่ในจิตใจของตัวเอง เลือกคบคนดูได้ง่ายๆว่า คุณปล่อยให้จิตติดเชื้อดีหรือเชื้อร้ายมาจากคนแบบไหน คนอื่นเป็นแค่เครื่องล่อ ให้คุณทำตัวเองเป็นขาวหรือเป็นดำ เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ดีชั่วตัวก็รู้ แต่ยังทำอยู่เพื่ออะไร เล่นกับกรรมก็เหมือนเล่นกับไฟ วันนี้สะใจ วันต่อไปชดใช้กรรม อย่าทำร้ายใครด้วยคำพูดและการกระทำ ทุกอย่างคือพลังจะหมุนเข้าหาตัวเอง เมื่อเรามุ่งมั่นดำเนินชีวิตตามวิถีแห่งกรรม ความชอบ ความชัง ก็จะกลายเป็นเสียงที่เกิดขึ้นดับไปในฉากหลังเท่านั้น มองไม่เห็นธรรมใดที่เด่นและฝังลึกในใจเท่าสติ สติเป็นทั้งพี่เลี้ยง เป็นทั้งอาหาร เป็นทั้งยารักษาของสมาธิและปัญญาทุกชั้น ธรรมดังกล่าวนี้จะเจริญได้จนสุดขั้นของตน ล้วนขึ้นอยู่กับสติและผู้บำรุงรักษาโดยจะขาดไม่ได้ รู้สวรรค์นรกไม่เท่ารู้จิตใจ รู้อดีตอนาคตไม่เท่ารู้ปัจจุบัน รู้พระธรรมก็ไม่เท่ารู้ละรู้ปล่อยวาง คนเลวที่มีบุญหนุนส่ง คนดีที่มีบาปต้องชดใช้ ชนะคนอื่นไม่ยาก ชนะกิเลสของตนเองยากที่สุด สติเป็นธรรมที่มีอุปสรรคที่สุด แต่ทิฏฐิมานะเป็นสภาวะที่อันตรายที่สุด ผู้ใดมีไว้ในความครอบครอง ย่อมจะนำมาซึ่งความวิบัติอย่างไม่ต้องสงสัย ถึงจะมองไม่เห็นฝั่ง เราก็ต้องพยายามว่ายอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร โภคะทั้งหลายมิได้สำเร็จด้วยเพียงคิดเท่านั้น ชะตาบางอย่างมีไว้ให้ฝึกอดกลั้น ไม่มีคำว่าบังเอิญในโลกนี้ พบ เจอ ลาจาก ล้วนเป็นกรรมที่เคยทำร่วมกันมาทั้งสิ้น สิ่งใดที่เราพอแล้ว สิ่งนั้นไม่นำความทุกข์ ความเดือดร้อนใจมาให้เลย ถ้าเราไม่พอในสิ่งใด เชื่อว่าเรายังจนอยู่ในสิ่งนั้น หลายคนพบว่าตอนเป็นโสดมีความสุขกว่าตอนที่มีคู่เสียอีก ดังนั้นคุณอย่าเสียใจหากไม่มีคู่ครอง การมีน้ำใจรินให้คนอื่น ก็คือการเพิ่มน้ำเลี้ยงจิตใจให้ตนชุ่มชื่นเอง การที่เราเป็นคนใจเย็น ลดความโมโหได้ดี ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนยอมคนแต่อย่างใด แต่หมายถึงว่าเรามีสติมากขึ้น มาตรวัดความเป็นคู่บุญอย่างหนึ่ง คือการติดนิสัยดีๆมาจากกันและกัน มากกว่าจะเอานิสัยเสียๆของอีกฝ่ายมาใช้ คนเราดีไม่ดี เทวดาฟ้าดินท่านรับรู้อยู่ ตาเทวดานั้นมากมาย เทวดาฟ้าดินท่านเห็นทั้งนั้น ให้ตั้งใจทำดี ผู้เชื่อกรรมและผลของกรรม ผู้นั้นจะไม่ทำความชั่วทั้งในที่ลับและที่แจ้ง ทำเท่าที่ไหว ไปเท่าที่ถึง เมื่อถึงเวลาหนึ่ง ก็ต้องหยุดพักเติมแรง เงียบเพื่อตะโกน ปากไม่พูดอะไร แต่ในใจหลายร้อยคำพูด ที่รู้สึกและอยากระบายมันออกมา อยู่ในพื้นที่ของเราแล้ว จงตะโกนมันออกมาในรูปแบบที่เราสบายใจ ฟังอะไรพังๆมาทั้งวัน ปิดความคิด เปิดหัวใจ แล้วลองฟังอะไรที่สบายใจดู วางมือถือลงบ้าง แล้วลองจับอย่างอื่นขึ้นมาเติมพลังบ้าง หรือทำอะไรสักอย่างที่เบาสมอง ทุกครั้งของการลองหยุด เราจะเห็นการเดินต่อของความคิดใหม่ๆ บางทีก็หยุดเดินแล้วมองให้กว้างขึ้น เราอาจจะเห็นทางที่อยากไป และวิวที่สวยขึ้นกว่าเดิม ถ้าคบกับใครแล้วกุศลไม่เกิด ธรรมะไม่เจริญขึ้น อย่าไปคบ อย่าสมาคมด้วย เพราะแนวทางแห่งการพ้นทุกข์ ไม่เกิดไม่มีคบหาสมาคมแล้ว มีแต่จะพากันล่มจม ถ้าหาใครคบไม่ได้ ก็ให้คบกับธรรมนั่นแหละ เอาธรรมเป็นเพื่อน พึ่งเป็นพึ่งตาย ถ้าเราเคยสร้างกรรมเสมอกัน เช่น มีศีลที่ดีเสมอกัน หรือมีศีลชั่วเสมอกัน มันก็จะดึงดูดกัน เดี๋ยวก็ได้เจอกันอีก แต่ถ้าคนหนึ่งดี คนหนึ่งชั่ว มันยิ่งจะเดินห่างกันไปเรื่อยๆ สุดท้ายค่ะ จะดีจะชั่ว ขึ้นกับตัวคุณเอง สวัสดีค่ะ